สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโคกหนองนาพาเพลิน EP ที่ 9 นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามศาสตร์พระราชา ที่นำมาปรับใช้ในรูปแบบของโคกหนองนานะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่แปลงของพี่โบนะคะ เดี๋ยวให้พี่โบแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำพื้นที่นะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของการทำแปลงโคกหนองนานะคะ เริ่มต้นมาจากอะไรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โบนะคะ นางรัชยาพิมพ์มั่นค่ะ เข้าสู่โคกหนองนาโมเดลครั้งแรกของอำเภอหนองฉางนะคะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่โบนะคะ พาไปเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนานะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนที่พี่โบทำใหม่ๆอะพี่โบอยากทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะค่ะ
เช้ามาพี่โบก็อยาก มาเดินดูมาเก็บนู่นเก็บนี่เล็กๆน้อยๆไปขายนิดๆหน่อยๆมันให้มันเป็นความสุขอ่ะ
อืม อ่า ค่ะ
ดู การเจริญเติบโตของสิ่งที่เราปลูกมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนู้นก็โตอันนี้ก็มีลูกอันนู้นก็มีผลผลิตเอ้ยฟักทองมั่งบวบมั่งอันนู้นก็โตแล้วอันนี้ก็เกิดอันนู้นก็โอ๊ยมันมีความสุขนะ
ค่ะ
ใช่
เราได้ใช้แบบเป็นอินทรีย์ไหมอย่างเดียวไหมคะ
ชอบ พี่ใช้อินทรีย์ด้วยก็ทำพวกปุ๋ยจุลินทรีย์เคาะแสงสังเคราะห์แสงอะนะก็ทำเอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาทำ
ค่ะ
มันก็มีความสุขนะ
แล้วส่วนใหญ่ได้ซื้อแบบอย่างเห็นพี่โบปลูกกล้วยปลูก ผลไม้เงี้ยส่วนใหญ่ได้ซื้อทานไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่ก็เก็บกินผลผลิตในแปลงของตัวเอง
ก็เอาผลผลิตใน ไร่เรานี่แหละ
ค่ะ
กล้วยเหลือจากกินก็เอาไปขาย
ค่ะ
ใครไม่มีก็มาเอาไปกินเอามาแบ่ง ใครไม่มีกล้วยปลูกก็มาเอาหน่อที่เนี่ยไปปลูก
อืม ค่ะ
ก็แบ่งแบ่งแบ่งกันไป
อย่างในพื้นที่สระเนี่ยค่ะพื้นที่สระเลี้ยง
ก็เลี้ยงปลา ปลานิลปลาสวายปลาตะเพียนปลูกก็ปล่อยปล่อยไป
ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่เขาแบบสนใจอยากจะทำแปลงโคกหนองนาแล้วมาปรึกษาพี่โบพี่โบอยากจะแนะนำอะไร
ยินดียินดีเลยแหละ
ค่ะ
อยากให้ทำนะ
ค่ะ
ค่ะ อยากให้ทำตาม ค่อยๆเล็กๆน้อยๆค่อยๆไปไม่จำเป็นต้องว่า
อืม
พื้นที่เยอะอุ้ยทำหลายๆไร่ไม่ต้องอะค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องเหนื่อยเยอะ
ค่ะ
แค่เนี้ย พอเพียงนะสำหรับครอบครัวเราพอเพียงปลูกนู่นมั่งนี่มั่งฝรั่งมั่งปลูกทุกอย่างที่เรากินน่ะ อย่างละต้นสองต้นสามต้นแล้วก็ค่อยๆขยายไป อืม พอพอ พอเลยพอเลยพอความสุขอ่ะพอเพียงกับความสุขที่เราได้รับนะ
ค่ะ
ใช่เลย โอเค
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆนะคะแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะที่พี่โบได้ให้กับรายการโคกหนองนานะคะเดี๋ยว EP หน้านะคะเราจะไปเจอกันที่แปลงไหนนะคะฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ